วันที่มีความสำคัญยิ่งต่อกระบวนการสหกรณ์นะคะกำหนดให้
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีวางพานพุ่มถวายสหกรณ์แห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2527 เป็นต้นมา วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์
ดังต่อไปนี้ พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์มีพระนามเดิมว่า
นะคะประกอบไปด้วย2สหกรณ์1กลุ่มเกษตรกรค่ะ สหกรณ์การเกษตรราศีสไล ค่ะและสหกรณ์การ ค่ะซึ่งสหกรณ์ทั้ง3แห่งนี้นะคะสามารถจัดประกูลจำกัดนะคะได้รับ ใบประกาศเกียรติคุณนะคะพร้อมกับโล่รางวัลนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านค่ะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะที่ด้านหน้าเวทีค่ะ ของบางสหกรณ์ได้รับหลายรางวัลก็อาจจะต้องถือหลายใบหน่อยนะคะในส่วนของใบประกาศแล้วก็โล่รางวัลนะคะ